สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปาย สุผู้สุคนครับ ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้องเปิดคลิป ตอนสามทุ่มครึ่งครับพี่น้อง กำลังสิเดินทางไปบ้านคาโคม ตำบลปะอาวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งหมอลำไหล สิพาพี่น้องไปเบิ่งหมอลำครับ ระเบียบ วาทะศิลป์ครับ ถ้า พี่น้องเพิ่น ผู้ใดเคยเบิ่งหมอลำนะครับก็สิรู้จักนะครับ สำหรับผมเองก็ ระเบียบ วาทะศิลป์ฤดูกาลนี้นะครับ หกหกหกเจ็ดนะครับ ก็เป็นเทื่อแรกนะครับที่ผม สิไปเบิ่งนะครับเพราะว่าผมบ่เคยเบิ่งอ่าสดจักเทื่อครับ เป็นเทื่อแรกที่สิเข้าไปเบิ่งสดเนาะ ไปคนเดียวครับมื้อนี้พี่น้อง อาบน้ำแล้วก็มานะครับ ก็อัพคลิปอัพหยังแล้วก็อาบน้ำ แล้วก็มาครับพี่น้อง สิไปคนเดียวครับมื้อนี้ไปคนเดียวเด้อพี่น้อง กะว่าเบิดคอนเสิร์ตแล้วตลกแล้วก็สิกลับนะครับ ก็น่าจะประมาณเที่ยงคืนครับพี่น้อง สำหรับตัวชูโรงของ ระเบียบ วาทะศิลป์ก็จะเป็นอ่าพระเอกนางเอกก็จะเป็น ท็อปนรากรนะครับ ท็อปนรากรแล้วก็แต้วสุกัญญาเนาะ อ่าพระเอกกับนางเอกของคณะนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ อ่า เต้าหยองนะครับพี่น้องหลายคนก็สิรู้จักดีนะครับ อ่าเต้าหยองโยคนเดชนะครับ แล้วก็อ่าตลกก็สิมีสาวเอ็มออนสาว เจน้ำรถตู้ซิ่งนะครับก็ประมาณนี้แหละครับที่ผมรู้จักเนาะ ผมเห็นในโซเชียลนะครับ กับบริหารงานโดยพ่อเยเอะพ่อเยเปียนะครับ บุ้ยคือหูหลายแท้คณะเลย แต่ เป็นคณะที่ผมแบบเออสนใจนะครับเป็นคณะที่แบบว่าเออใน อ่ามันแบบว่ามันม่วนนะครับตลกก็ดีโชว์ก็ดีนะครับโชว์ก็อลังการนะครับของ ของไอของระเบียบเนาะ ผมว่ากับเป็นอันดับต้นๆเลยแหละ ของหมอลำวงใหญ่ของไทยเนาะ ของอีสานบ้านเฮานะครับเป็นหมอลำทำนองขอนแก่นนะครับลำเลือง อ่าช่วงสามทุ่มฮอดเที่ยงคืนก็จะเป็นคอนเสิร์ตนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบ้านข้าวโคมนี่เป็น งานบุญเพิ่นหรือเปล่านะครับแต่ว่าพี่น้องผมก็อยู่บ้านข้าวโคมหลายคือกันแต่ว่า ก็บ่ได้ฮู้นะครับว่าเขาเจ้า มี บุญอีหยังถึงระเบียบมาลงนะครับ อาจจะเป็นบุญประจำปีของเขาเจ้าก็ได้ครับ ป้าพี่น้องเว้าหลายแล้วก็จนสิฮอดศูนย์วิจัยเขาแล้วครับ ฮอดบันดอนซี่แล้วเนาะ บันดอนซี่เข้าไปกับบ้านกะโคมนะครับแต่ว่าบันดอนซี่นี่คือขึ้นกับอ่าตำบลหนองขอนนะครับอำเภอเมืองคือกัน อยู่ติดกันเลยครับแต่ว่า อ่า คะโคมนี่เขาสิขึ้นกับตำบลปะอาวเนาะ นั่นแหละครับพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ มี เอฟ ซี อ่ะเพิ่นเพิ่นทักมาว่า เอ้า อ้ายบ่มาเบิ่งหมอลำบ่เพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นอยู่บ้านคะโคมนั่นล่ะครับ ผมนึกว่าปฐมนะครับ พี่น้องมื้อนี้อยู่อ่า อยู่ไอ้อยู่บ้านคะโคมนี่แหละ แต่ว่าอยู่ในเครื่องในครับสาวบิวมาเด้อครับพี่น้อง บิวจิตรชริยา เพิ่นมา แต่ว่า ผมเลือกมาเบิ่งระเบียบครับพี่น้อง <laughs> สาวบิวผมเคยเห็นตัวจริงแล้วเนาะไปจับมือ จับมือจับหยังแล้วนะครับ แต่ว่าระเบียบท่านได้ฤดูกาลนี้ท่านได้เห็นตัวจริงนะครับ ป้าพี่น้องอุ้ยว้าวตั้งหลายนาทีล่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศกันครับว่าหมอลำฝั่งไทยกับฝั่งลาวเนาะ ผมเห็นหมอลำฝั่งลาวแล้วผมคิดพ้อสมัยผมตอนเป็นเด็กน้อยครับพี่น้อง มันคือสมัยตอนเราเป็นเด็กน้อยนะ มัน แบบว่า ด้วยบรรยากาศด้วยอ่า ไอ้นี่นะครับ ด้วยไอ้ของ ของไอ้ โอ้วัยรุ่นคือหลายแท้ รถคือเป็นตาหลายแท้ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องฮอดบ้านคะโคมแล้วนะครับ รถคือเป็นตาหลายแท้ เอาตำรวจเขาตั้งด่านอิหยังอยู่นี่ เก็บเงินค่าเข้าแต่บ้านเลยติ พู้นแสงหมอลำอยู่พู้นครับพี่น้อง อ๋อ ตำรวจเขาจอด อ่า ตรวจอาวุธนะครับ เมื่อกี้นี้อยู่ ทางเข้าหมู่บ้านเลยนะครับ บ้านนี้มันมีทางออกสองทางนะครับ ข้างข้างหน้าก็คือฝั่งทางนี้นะครับ ใกล้ถนนใหญ่ อีกฝั่งหนึ่งก็คือหลังหมู่บ้านครับสิสอดไป อ่า บ้านปะอาว ตำบลปะอาวนะครับ แล้วก็สิสอดออกถนนใหญ่คือกันครับ บ้านนี้เขาจะเป็นอยู่เป็นบ้านสุดท้ายนะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็จะเป็นทางเขื่อนนะครับ มีสามทางผมเว้าผิด ต้องข้ามน้ำเซครับทางนั้น โอเคพี่น้องปะ พี่น้องก็สิอยากเห็นหมอลำคือผมแล้วล่ะ หมอลำเขาเจ้าอยู่ในวัดนะครับพี่น้อง นี่อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าแปลนหมู่บ้านเขาเจ้ามัน บ่ได้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็หนทางอะครับ มัน มันแคบนะครับ รถใหญ่มันสวนกันยากนะครับ มันก็เลยติดจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง บ้านคะโคมเนาะ บ้านเพิ่น อ่า บ่ได้ตัดแปลนเป็นแปลนสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า หมายความว่า อ่า แผนผังของหมู่บ้านนะครับ แปลนหมู่บ้านเนาะ มันก็จะ เป็นแคบๆแนวเนี้ยครับพี่น้อง รถสิมาจอดหยังอยู่นี่เจ้าก็ได้ หมอลำลำแล้วเด้ครับ สามทุ่มครึ่งแล้ว เขาน่าจะโชงแล้วครับ ทางเก่างานไกลไกล สามทุ่มสี่สิบห้า โอ้ยย่างจนหอบ น่าจะมีบัตรเข้าครับพี่น้อง โหยเสียงมอเตอร์ไซค์มายังดีกว่าครับ แต่ว่ามันก็ไกลครับ โอ้ยคน คนนะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อบัตรก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องมี ค่าบัตร น่า จะร้อย ร้อยเศร้า ห้าสิบบาทเหรอ ก็สิถูกครับ แต่ว่าห้าสิบบาทคนหลายปานนี่ก็คุ้มแล้วครับ เป็นงานบุญบ้าน
จักใบจักใบตา สองคน
คนเดียวครับ บัตรผ่านตัว ห้าสิบบาท คนเยอะมากครับ คนหลายแห้ง โอ้ยไง อืม ไงแห้งพี่น้อง ตีนั้นเป็นเนี่ย แต่ว่าพื้นที่ก็น้อยอะพี่น้อง เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปโชว์กันนะครับ โชว์เขาใหญ่แห้งนะครับ เบิ่งคนครับ คนขนาดพื้นที่น้อยๆแล้ว
ผลิตภัณฑ์ซีซีครีมจากระเบียบริไกรเซผิวใสเนียนริบตา สร้างสรรค์นางเอกฟ้าใสออนอุมา เบิร์นให้น้องแน่
น้องเป็นสาวหำหางหน้าก็งามก็หุ่นวันนี้ถึงแต่คนผู้ลี
ผลิตภัณฑ์ซีซีครีมจากระเบียบริไกรเซผิวใสเนียนริบตา สร้างสรรค์นางเอกฟ้าใสออนอุมา เบิร์นให้น้องแน่
น้องเป็นสาวหำหางหน้าก็งามก็หุ่นวันนี้ถึงแต่คนผู้ลีไอ้ไอ้แค่มันเบิ่งซื่อกินยาลดความอ้วนกะอยาก เล่นกันแล้วก็ยังบ่ลดเขาก็อดสองก็มีเขาอยู่ดอกสองทีแดงออกไปทุกละทาง กินแล้วบอก สี่ได้เอ็ดก็ยังเห็นมาได้อาหารไทยแต่ไม่ใช่แกง ถ้าไอ้บ่เบิ่นให้ เบิ่นละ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 เบิ่นให้น้องแน่เบิ่นละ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 เบิ่นให้น้องแน่มาแม่เปิดไอ้มันให้น้องแน่ มาแม่เปิดไอ้มัน น้องแน่เบิ่นละโอ้เบิ่นละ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 ละโอ้ แต่พอมาเจอกับเธอก็เป็นเพียงแค่ดาวกลางเบอร์ละจนจากหัวใจ ซอยซอยซอยได้ไหมให้ผมมาทำวันนี้ได้บ่ บลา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 ไอเด็ดถ้าไอ้บ่เบิ่นให้ บลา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  บลาบลา ไอ้บ่เบิ่นให้ บลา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 น้องแดบลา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 น้องแดมาแม่เปิดไอ้มันน้องแด มาแม่เปิดไอ้มันน้องแด บลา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 น้องแดบลาบลาบลา
น้องบอกว่าน้องละมือว่าเล่าใจอายสิเป็นผัวไม่ให้เราใจว่าเต่ามาเป็นเมียอายรับรองว่าต้องเต่า ผิวสีแดงแก้มแดงแสงบ่ต้องเต่าปามาโลดเด้อสาวบ่เห็นได้แน่นอน เอาโอ้ดีฟังได้บ่าไปใส่ลำพายังอาเจ้าอยู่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 เก็บทะลุเมียเขาขี้ไก่ไปสู่กูงามแต่ลำลำอยากรับนึกไปไปเป็นของไปจึงไรได้ละแต่ละเต่าไข่ปลาเขามายังอาอองลอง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 ปลามาเด้อปลามาเด้อปลามาเด้อปลาผัวมาเด้อ
ตะกี้แวบเดียวสะอาดเชียวเพราะมีสารกันรา
สบายเลยเนี่ยกลางห้อง
มาส่งฝาเอ็มลอยจ้ะ
ทรงจังไดเพิ่นมอบโซ่ไปแล้วเรียบร้อยแล้วท้องกลับบ้านแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว
หรอ
เรียบร้อยแล้วครับ เอาสิไปใส่บัดเนี่ย
จะตามไปส่งที่ร้อยเอ็ดพรุ่งนี้
โอ้ยไม่ได้ โอ้ยออกมาแล้วออกมาก่อนมาให้พี่น้องเห็นก่อน
อันนี้หนูมาถึงงานจริงๆแล้วใช่ไหม
<laughs> ทำไมหนูว่าอย่างนั้นน่ะ
ทำไมหาทางเข้ายาก
<laughs> หนูไปจอดรถอยู่ไหนวันนี้อ่ะ
โอ้ยเอาหมอลำมาโผดมากเลยเจ้าภาพ
<laughs> อย่าว่าแม่มณีเนี่ยแกนั่งอยู่อยู่แกไม่ให้ทิปนั่นน่ะ
ขอโทษนะคะไปขี้กันที่ไหนเหรอคะ
<laughs> นี่นี่มีห้องน้ำเห็นไหมเนี่ยห้องน้ำ วี ไอ พี เป็นหลังเป็นหลังเลย
อ๋อ ดีมีห้องน้ำ วี ไอ พี ให้คนชมค่ะ
หมอลำเข้าไหนอ่ะ
วัดป่าค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวออกมามาช่วงนั้นช่วงนี้เนี่ยเป็นผู้ใดเลยเนี่ย
ฮะ
ใครเนี่ย
ไม่ลึงเลยเหรอ
ลูกสาวแม่มณีเหรอ
เอ้า
เจน้ำลอตโต้ซิ่ง
ใช่ไหมอ่ะ
ถ้าหนูเป็นลูกสาวแม่มณีหนูไม่มาลำนะรวยแล้ว
<laughs> โอ้ดูน่ะ แม่มณีจะแจกเราไหมเฮ้ยเรายืนรอนานเอ็มร้อยแจกแล้วนี่นะ
ตั้งไงโบกมือบายบายแจ๊กลงมาเดี๋ยวแกก็
ใส่ละโอ้เอา มึงเพิ่นยังไม่ลุกเลยทำไมมึงลงมาไวจังเลยนี่
เอาไม่รู้เราก็ลงไปหาแกก็ได้
<laughs> ปาดเออแม่มาจริงๆอุ้ยอีนี่มึงปากหมานจริงๆเนาะ
โอ้ยลักษณะนี้อยู่ไกลแค่ไหนก็มาค่ะแม่
เออเห็นไหมเราพกมาเป็นตับเป็นตับเลยปา
ขอบพระคุณค่ะ
ด มาอีกรอบก็ได้อีกรอบขอบคุณครับ
รวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะแม่
อ่าจะเอาอะไรอีกก็ให้แบงค์ร้อยแล้วไง
อยากได้ทองกำลังเป็นราคา
<laughs> ทองเอ็มร้อยเขาแจกไม่มานีไม่แจก
อ๋อทองฟ้าเอ็มร้อย
เออ เอา ถามหายาให้เฮ็ดหยังเลยน่ะ
ย่าตายแล้วค่ะ
หือยาตายแล้ว
ใช่
อุ้ยเอาเลย
หัวเตะก้านคอตายเลย้
อุ ย แล้วสิบวชลูกแบบไหนยาบ่มีบ่เนี่ย
รู้ไงคะ
เป็นตัวแทนบวช
ใช่ค่ะ
โอ้วันนี้
ตัวจริงเลยค่ะ
ตัวจริงเลย
สงสัยเหรอ
สงสัยสิ
วันนี้มีงานบวชนะคะ
งานบวช
แจกข้าวหาย่า
แจกข้าวหาย่า
ใช่ค่ะแล้วก็งานแต่งค่ะ
เอาแต่งไผอีกวะเนี่ย
รู้กับปู่
เอา ปู่ไหนอ่ะ
ก็ปู่หัวล้านๆไงคะ
ผัวย่าหนูเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ยทำไม
ย่าย่าสั่งสิงโต
สั่งอะไรสิงโต
สั่งเสีย
โอ้ยโอ้ยหมูเนาะ
ย่าสั่งเสียไว้ค่ะ
สั่งว่ายังไง
สั่งบอกว่า
เออ
ถ้าย่าตายดูแลปู่และลูกชายย่าด้วย
ก็ทำไมไม่ดูแลปู่ล่ะ
หนูกลัวดูแลไม่ทั่วถึงหนูก็เลยเอากันกับปู่ด้วยเลยค่ะ
โอ้ เอาทั้งลูกไส้เพิ่น
ใช่
เอาทั้งพอเพิ่น
ใช่ค่ะ
ปาดมันคือขวบสองแต่ว่า
สนใจแซนด์วิชกับพวกหนูไหมคะ
โอ้ย ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่บ้านคาโค้งฝากโค้งมาหาเจ้าเบิดบ้านเด้อ
เดิกนิดนึงนะคะย้ายที่ตั้งเวทีสามรอบเลยวันนี้
ครับ
ปู
ปลัดเอกสุภสรมหามูแล้วนี่เด้อนะครับไอ้แล้วอยากเห็น
หา
ปลัดเอกสุภสรครับมหาเพิ่นเนเพิ่นหลงกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปู่หนูเล่นสงกรานต์ยังไม่จบอีกเหรอ
อันนี้เขาไม่ได้ปะปะแป้งสงกรานต์
ปะแป้งอะไรอ่ะ
เขามาทาวเลขค่ะ
โอ้ย
ปู ปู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 มือถูกหีหนูค่ะ
โอ้ย
แก้ว่ะ
สวัสดีค่ะหมอลำมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ยายโอ้ยดีให้มาหอกับปูสาดปูเสียไปให้ดีให้เนาะโอ้ยพอดีละนั่งปูสาดอยู่นี่ก็ได้แต่งหน้าแต่งอย่างอยู่นี่พี่ยายขอบคุณอะไร
สวัสดีครับ มาใส่มาตาดอนซี่พุ่นสิ
เออ ไม่ยัง
จะมานางศาสตร์กูจังไหนบ่ได้ปูอ่ะ
เอาหมอลำเลยนี่
หมอลำ
เออ
หมอลำเนี่ย <laughs> มันแต่งตัวคือผีบาท
ที่บ้านยังไง
โอ้ยกิบอยู่หัวมึงมันเป็นแต่เปลี่ยน
ออกจะเลิศ
โอ้ยจะมาเลยบ่เลยหนังพูดมาเขาจัดงานผลจะภาพนี่ล่ะ
นั่งน้ำกับบ่ได้
ก็มันศาสตร์จากของสิมานั่งจังไหน
แม่นลำอะไรเหมือนแม่ค้ามะพร้าวเผาบ้านท่าวารีเลย
มันแต่งจังสี่บ่
ลักษณะนี้เลย
ทั้งเผาทั้งเลี้ยงหมา
ปูผัว ไม่พัชรีตอนไปจ้างทำไมไม่เป็นหน้าอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ว่าสงสัยอยู่
อันนั้นเขา
ใครคะนี่
อันนี้เก้าพัสดุ
อับดุลเฟดหรือเคอรี่
ใช่อ่ะ
ทำไมมาช้าจังเลยคะ
โอ้ยมาซาเนี่ยเอ้ยเอ้ยมันมีรถมีล่าคือเขา
อ้าวไปงานยังไงอ่ะ
ย่างหาบบ้างสิเหรอ
อ่ะดีแล้วไม่เปลืองน้ำมัน
ก็เปลี่ยนน้ำมันอยู่แต่บ้านเปลี่ยนเกือบ
ทำไม
โซนบางเมื่อไหร่
เอามาแล้วก็
ทั้งตีนมนหมด <laughs> โซนที่หอดเนาะใส่ละเวที
นู่นค่ะนู่นค่ะ
ใช่
กดปุ่มกดปุ่ม
นี่บอก
ใช่ โอ้ได้
โอ้
โอ้ย เดี๋ยวผมจะให้ลูกไผ่ เมียสุดที่รักผมเปิดแทน
ลูกไผ่เมียเมียแนวไหนดอกเว้ย
ให้หนูเปิดเหรอพี่
เออ
สวัสดีค่ะ อย่าตดแรงนะคะ
ยังอ่ะ
เพื่อนๆข้างนอกจะเหม็นนะคะ
โอ้ย
ก่อนอื่นหนูต้องขอขอบคุณย่าเท่านะคะ ที่อุตส่าห์มางานเพศสัมพันธ์หนูกับปู่
โอ้ย
คนละงาน
ความสัมพันธ์ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์หนูกับปู่ขอบคุณย่าเท่าอีกทีนึงนะคะ
ไปดูเถอะ
ที่เอื้อเฟื้อสถานที่
อืม
ให้คนได้ซี่กันนะคะ
อย่า สนุกสนาน
ค่ะ
ไม่ได้ขี่ดินทรายไปหีกับมนต์ส่วนตัว
ขอบคุณแม่ค้านะคะ ที่ยอมถอยรถออกให้รถลำโพงระเบียบเข้าค่ะ
กระด้างมากเหมือนบานนี่แหละยากที่สุด
วันนี้หนูก็ไม่มีอะไรมาก
บ้านมันแคบครับพี่น้องมันก็เลยต้อง
หนูเลยอยากจะมีผลงานเพลงมอบให้ปู่
แบบ รถมันเข้ายากครับรถใหญ่
ดีๆลูกรักกันไว้ดีกว่าซังกัน
หนูก็เลยอยากผสมเทียมกับย่าค่ะ
สมเทียบจังได๋ยาว่ามันงัวได้ดินี่
อันร้องเพลงคู่นะแม่
นั่นแหละเขาเรียกไม่ใช่ผสมเทียม
เสียแล้วไงวะค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสียเวลาชิบหายแล้วนี่ ถ้าไปงานต่อละเอียดนี่
โอ้ว้าว
ขอโทษมันนี่ค้นหัวแล้วหลายมุก
เปิดงานค่ะ
เอ เออสวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนนะเนาะ หัวอย่าง
โอ้ยนึกว่าไปจ้างใหม่พัชรี
อะไร
ที่ไหนได้ได้เอ็มอภัสรามา
พ่อแมน
ครับพี่น้องตัดภาพมาแลงอีกนะครับ ยามมาแลงยามมาเช้าผมว่าสิปิดคลิปก็บ่ได้ปิดนะครับ เมื่อคืนก็ไปมานะครับ หลังจากที่กลับมาฮอดบ้านก็ประมาณเที่ยงคืนครับพี่น้อง เกือบเที่ยงคืนเหลืออีกอยู่ห้านาทีสิบนาทีมั้งครับ เที่ยงคืนผมออกมาจากพู้นก็ประมาณห้าทุ่มนะครับ ห้าทุ่มห้า ห้าทุ่มสี่สิบมั้งครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็มันก็บ่ไกลเนาะจากบ้านผม แต่ว่ามันย่าง ย่างออกจากเวทีมาหารถน่ะไกลแรงพี่น้อง ประมาณเกือบโลกว่าเลยล่ะ แล้วก็ทางมันก็แบบเป็นขี้ไงอะครับพี่น้อง เป็นขี้ดินไงเนาะ แล้วก็อยู่หั้น อยู่เวทีหั้นบ่มีสัญญาณนะครับ ก็คือทุกเครือข่ายอะครับบ่มีสัญญาณเลยนะครับ น่าจะเป็นอยู่จุดอับสัญญาณนำล่ะครับ เพราะว่าตรงนั้นแถวนั้นเป็นดอนปู่ตาเขาเจ้าเนาะ อ่า แม่มณีเพิ่นบางคคมอะครับ เพิ่นจ้างมา เพิ่นจ้างมาแก้บนครับพี่น้อง ผมว่าจากขอนแก่นมาอุบลนี่ เขาเจ้าคิดตามระยะทางค่าจ้างเนาะ ระเบียบ ผมว่ามีสี่แสนนะครับ มีสี่แสนห้าแน่แน่ล่ะ มีสี่แสนแน่แน่ล่ะครับ ขนาดหมอลำทั่วไปอะก็ยังสามแสนเนาะ แต่ว่าอันนี้ระเบียบนะครับ เรตอาจจะสูงนิดนึงครับ เพราะว่าหมอลำเพิ่นเป็นหมอลำ อ่า แนวหน้านะครับ ระเบียบ วาทะศิลป์นะครับ จะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งแบบว่ากระยิบกระยอดนะครับ เพลงใดเป็นลิขสิทธิ์ผมก็บ่แน่ใจเนาะ มันอาจจะขาดขาดตอนตอนแหน่จักหน่อยนะครับ ขาดขาดเพลงแหน่จักหน่อยครับ ก็บ่ว่ากันเนาะ อยากให้เบิ่งบรรยากาศแบบคนหลายๆอะครับพี่น้อง คนจนเต็มจนแบบผมออกมาคนก็ยังทยอยเข้าไปอยู่เดะครับ เพราะว่า อ่า พวก อ่า วัยรุ่นเขาสิมาเบิ่งตอนลำเรื่อง อ่า ตอนลำเรื่องก็มีนะครับ เขาก็มาม่วนกันนะครับพี่น้อง สำหรับผมนี่ก็คืออยู่บ่ได้โดนนะครับ เสื้อจนเปียกนะครับ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องต่ออุบล KhonBanKhame แหน่เด้อครับ พี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย